สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มผังบัญชี ลบผังบัญชี และผังบัญชีใดในระบบ SMEMOVE ที่ไม่สามารถทำการลบได้ เริ่มแรกเลยนะครับ หากผู้ใช้งานต้องการเพิ่มผังบัญชี ให้เข้าไปที่เมนูบัญชี ผังบัญชี กดสร้างผังบัญชีได้เลยครับ จากนั้นให้ทำการเลือกหมวดหมู่บัญชีที่ต้องการ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้กดบันทึก เราก็จะได้ผังบัญชีที่เราต้องการแล้วนะครับ ต่อมาวิธีการลบผังบัญชี ก็สามารถทำได้ที่เมนูบัญชี ผังบัญชี และกดเข้าไปที่ผังบัญชีที่ต้องการลบ จากนั้นให้กดปุ่มลบผังบัญชีได้เลยครับ ผังบัญชีที่เราลบก็จะหายไปแล้วนะครับ ต่อมาผังบัญชีในระบบ SMEMOVE ที่ไม่สามารถทำการลบได้ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ผังบัญชีที่ระบบเป็นผู้สร้างขึ้น หรือผังบัญชีที่เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผังบัญชีเงินสด ที่ทางระบบเป็นผู้สร้างขึ้น จะไม่มีปุ่มลบผังบัญชี ทำให้ไม่สามารถลบผังบัญชีได้นะครับ สอง ผังบัญชีที่ผู้ใช้งานสร้างเอง และมีรายการเดินบัญชีไปแล้ว ยกตัวอย่างนะครับ ชื่อบัญชีนี้ทางทีมงานเป็นผู้สร้างเอง และมีรายการเดินบัญชีไปแล้ว จะสังเกตว่าไม่มีปุ่มลบผังบัญชีเช่นกัน ทำให้ไม่สามารถลบผังบัญชีได้ สาม นะครับ ผังบัญชีที่ระบบสร้างขึ้นให้อัตโนมัติจากการเพิ่มข้อมูลเข้าสู่ระบบ ประกอบไปด้วย ผังบัญชีของบัญชีธนาคาร และค่าเสื่อมราคาสะสม เมื่อผู้ใช้งานทำการเพิ่มชื่อบัญชีธนาคารที่เมนูตั้งค่า บัญชีการเงิน บัญชีธนาคาร กดเพิ่มบัญชีธนาคาร เมื่อเพิ่มบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปตรวจสอบที่ผังบัญชี จะพบว่ามีผังบัญชีขึ้นมา เมื่อเราทำการลบ ไม่สามารถลบได้ เนื่องจากว่าไม่มีปุ่มลบ หากผู้ใช้งานต้องการลบผังบัญชีนี้ ให้กลับไปที่เมนูตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเข้าไปที่ช่องทางชำระเงิน เลือกไปที่เงินโอน ทำการลบชื่อบัญชีเมื่อสักครู่นี้ออกนะครับ แล้วก็ที่เช็คธนาคาร ก็ลบออกเช่นเดียวกัน จากนั้นให้กลับไปที่บัญชีธนาคารนะครับ และลบชื่อบัญชีที่ไม่ต้องการออก กลับไปตรวจสอบที่ผังบัญชีนะครับ จะเห็นว่าผังบัญชีดังกล่าวนั้นได้ถูกลบออกไปแล้ว ต่อมานะครับที่ค่าเสื่อมราคาสะสม ทีมงานได้สร้างชื่อกลุ่มสินทรัพย์ไว้แล้วนะครับ เมื่อเราไปดูที่ผังบัญชี ค่าเสื่อมราคาสะสม จะเห็นว่ามีค่าเสื่อมราคาสะสมของชื่อกลุ่มสินทรัพย์ที่ได้มีการสร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ หากเราทำการลบ ระบบจะแจ้งเตือนว่าไม่สามารถลบชื่อผังบัญชีนี้ได้ ในส่วนของค่าเสื่อมราคาสะสมนั้น ไม่สามารถทำการลบชื่อบัญชีนี้ได้ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มผังบัญชี ลบผังบัญชี และผังบัญชีใดในระบบ SMEMOVE ที่ไม่สามารถลบได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆ จาก SMEMOVE กันนะครับ สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ